สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเป็นม้าชมพู ฟันดาบกันนะคะ เราจะเอาดาบไปแทงพวกเซเลอร์มูนกันนะคะกระเทย มาค่ะ แทงเมอร์คิวรี่ค่ะ ฉันจะแทงหล่อน หวานเดือนปีแทง แทง นี่แน่โอ้โหกัน อะไรอะไรกันอะไรเอ้าฉันจะแทงหล่อน เอาไม่เกี้ย ฮ่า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 มา อย่ากันอย่าโมตการอย่าเมอร์คิวรี่อย่าโมตการมาเลยโอ้ โอ้ไม่โดนค่ะไม่โดนค่ะ อะไรคะอะไรคะ ไอ้ยะยก เอา อุ๋งอิงอุ๋งอิงนี่แน่ปล่อยพลังม้ามืดนี่คือม้ามืดของพี่เกดโอ้โอ้ เอา นางไม่ทำอะไรฉันเลยค่ะ กรีดก่อนกรีดโอ้โอ้โอ้น่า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  พลังม้าชนไม่โดนไม่โดน เอาดาบแทงมันเอาดาบแทงมัน เอา อะไรอะ ชาร์จพลังอยู่นั่นแหละตายแล้ว เอาดาบจิ้มเอาดาบจิ้ม เอาดาบอะไรละมีดย่อยนะมีดทำครัว เหนื่อยเลยเหรอ อ้าวตีไม่โดนน่ะอ้าว อ้าว อ้าว ตายตายสิตายพี่คะ อ๋อพี่เขาค้างกับคุณขา ดิสโก้เทคมาเลย อูต่อไปเซลมามาค่ะมา
I threw this party just for you.
ดาบจิ้มดาบจิ้มปุ้งปิ้วปิ้วไอ้ยะเอ้า
悪霊
ปลาอู้อะไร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 โอ้ยมันปล่อยแรงมาแล้วเอ้ามันอีแรงมาจิกมาโอ้โหแรงมากคอยรอดกระเหือ มึง อ้าว ทำฉันเหรอไม่มีแต่ทุ่งชนเลือดไม่ลดเลยว่ะ ปิ้วปิ้วปิ้วหมาตบหมาตะปบหมาตะปบตบตี ไอ้ยะ อู้นกมานกมา หลบ หลบได้จ้าโอ้ดีทำไม่เกี้ยอุบากีหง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 เอาไปโอ้ยไฟลวกไฟลวกน้ำร้อนไหมน้ำร้อนไหมไฟลวกน้ำร้อนไหมอ้าว
Just pass out written invitation.
สู้เจนี่ไม่ได้อ่ะ วีนูส
My name is Pink.
เมกอัพ จึง มาอีส้ม มา ชาร์จก่อน ขอบาลเกีย วู้วู้เอาหัวให้มันแรงจัง พลังแสงพุ่งชน นี่แน่โดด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 จะตายแล้ว
Next time I think I'll just pass out written invitations.
คือที่ มันบางจังเลยอ่ะอีมาเนี่ย โดนนิดเดียวจะตาย
No hard feelings.
อะไรอะทำอะไรฉันทำอะไรโอ้ช็อตมันช็อตช็อตช็อต ช็อตโอ้นี่แรงก็เหรอ พลังแสงแห่งความมืดมนโดดโอ้ยมานามันหมดเกลี้ยงเลยค่ะเธอ แสงดูดมานาว่ะ วู้ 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 ปูปู ปู ฉันอยากได้มานาฉันคืน
Next time I think I'll just pass out written invitations.
กระพือมาก อุ้ยตายแล้วเจอตัวเม ตายจะสู้ได้ไหม โดดมานาก่อนไหมมันใช้พลัง มานาต้องหมด ไม้เสียบเอาไม้เสียบมัน เอ้ยไม่โดน เอาไม้เสียบมัน เอาไม้เสียบเอาไม้เสียบ นี่ไง โอ้โห ทำไมฉันบางขนาดนี้เนี่ย
I'll just pass out written invitations.
ไม่ได้ออกเกราะใช่ไหมเนี่ยเกราะกันเวท กรีดกึ่งกรีด โอ้ยโอ้ย พลังไฟฟ้าเอากดพลังผิดกันเลย ว้าย โอ้โดนดาวตกใส่หัวตายเลย
Invitations.
สู้ใครได้บ้างเนี่ย โอ้โหแต่ละตัวที่ฉันเจอ แม่กล้วยก็ส ไม่ต้องมากระยองยิ้มยิ้มดีใจเดี๋ยวก็ตายแล้วอีแม่ ว้าว โดดมานะ โอ้ยมันเอาหวนมาทวนมาจอกหน้าฉัน เอาไม่เสียบไว้จะเอามีดเสียบมันนะ
Next time I think I'll just pass out written invitations.
หารดีเลย ว้าย โอ้โห นี่กันอยู่ในเนี้ย โดดมานะ เอามานามันหมดแล้วนี่หว่าฉันไปโดดทำไมเนี่ยโอ้โง่มากกันเลย
Next time I think I'll just pass out written
เฮ้ยทำไมมันบางขนาดนี้อะอีมาบ้าเนี่ยฮะ เทเลอร์นกจูด เตรียมตัวตะวันไฟน้ำโอ้น้ำมาเต็มน้ำมาเต็มอีบ้า มาดิฟสเมอร์จินะดิฟสเมอร์จิ กูตายแล้วกูตายแล้วว้าพลังวิ่งชนไม่หาโดนอะไรวะ
Next time I think I'll just pass out written invitation.
ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ งงมาก ทำไมมันกากงี้เนี่ยอีมาบ้าเนี่ยกากกาก โอ้ยคลื่นน้ำมาเต็ม วู้วู้โอ้โหไม่ทำอะไรเลยตายโหงอ่ะพุ่งชนก็ไม่โดน อ้าววิ่งไปไหนแล้วอีมาบ้าวิ่งไปไหน
Next time I think I'll just pass out written invitations.
กล้วยหลอดมากค่ะ ลองเล่นแบบ ศัตรูเป็นยีมานี้บ้างสิดูซิว่ามันจะโหดหรือเปล่า ทำไมสีขาว อะไรคะอ๋อโอ้โห ฆ่าเพื่อนฆ่าเพื่อนแล้วเปลี่ยนสี เอามา เดี๋ยวฉันจะเล่นเซเลมาเวอร์ชันที่ฉันไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยนะคะ อ๋อมันโดนพลังอีมันโดนพลังฉัน กันก็โอ้โห โอ้ย ฉันก็เล่นเวอร์ชันที่ฉันเล่นไม่เป็นตายแล้วตายแล้วตาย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 อ๋อมาเอามีดมาจิ้มจิ้มใหญ่เลยอ๋อมีดจิ้มมีดจิ้มถอยรอดกับมือมีดจิ้ม ฉันทำอะไรของฉันเนี่ยฉันทำอะไรของฉัน อ๋อฉันทำอะไรของฉันทำไมฉันกากงี้นี่หอยโยนเลยค่ะ ก็มันบางเนาะ เนี่ยโดนทีเลือดแล้วหรอ ไม่โดนไม่โดน โอ้ โหฉันจะ
Next time I think I'll just pass out written invitation.
ตาย กีกันกรีด อย่าไปกระโดดถูกปะ ทำอะไรมาโดนมานะฉันอีกแล้วฉันไม่ได้ปล่อยพลังสุดยอดเลยอ่ะ อ๋ออีมากล้วยกับฮือหลอดลมอีมาหลอดลมออกไปอีมาหลอดลมโอ้ย นี่เนี่ย โอ้โอ้ อ้าวไม่โดนอีกพลังฉันโง่ ช่วยมันกากกว่านะฉันกากกว่ามันอีก โอ้ โหทีเดียวตาย
Next time I think I'll just pass out written invitation.
นะคะก็เถย โอเคค่ะอ่ะใครอยากดูตัวไหนขอมาได้นะคะถ้าเดี๋ยวทำให้ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะจ๊ะ